สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ Heartbreaker TV นะฮะอยู่กับผมนะฮะนายแองเจโลคนเดิมนะครับ วันนี้นะเราก็อยู่กับเกม Mirror Edge นะครับผม part ที่ 3 กันแล้วนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราต้องทำการปีนเสานี้ขึ้นไป
City authorities are investigating the death of attorney and mayoral candidate Robert Post,
รู้สึกว่า เรา
who was found shot dead in his office early.
ชุบ อึ๊บ โอเค ถึงแล้วมาปีนต่อไปครับ แม่เราต้องหันไปทางไหนดีอะ ทางนี้กว่าดีกว่าน่าจะไปได้ไกลกว่า เฮ้ย อึ๊บน่าถึงแล้วครับผมมา เอ้ย อะไรวะ เดี๋ยว มาถึงก็ไล่ยิงเลยเหรอทางไหนวะทางไหนวะอุ้ยทางนู้น ขึ้นก่อน เดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยมาถึงไอ้กูวิ่งหนีเลย ชุบ โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้ยิงแล้ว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 โอ้มันยิงแล้วมันยิงแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ้าเอ้ย ทำไมวะโอ้มาถึงก็ต้องมาทำงานนี้เลยเนี่ยเดี๋ยว เอ้าโอ้โห ผมนี่หลบกระสุนมันเลยฮะ โอ้สไนยิง สไนยิงโอ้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 ยิงแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอ้ไอ้บ้าโอ้ยหลบแล้วทันแล้วทันแล้วทันแล้ว โอ้โห เถื่อนที่สุดเลยอะมาถึงไอ้กูวิ่งหนีเลยเดี๋ยว ผมนี่วิ่งหนีเลยเดี๋ยวนะ ปิดอันนี้ก่อนนะครับ 1 2 3โอเค เอ้ย โอ้โห เข้ามาในนี้แล้วนะ แหม ด่านนี้ไม่มีปีไม่คุยเลยครับมาถึงให้กูวิ่งหนีก่อนเลย อึ๊บ อู้ โอ้โห อ่านไปข้างล่างดิ <laughs> อ่านไม่ได้ขึ้นไป ขอมองดูข้างล่างหน่อยนะโอ้โห ถ้าตกลงไปนี่ ไม่มีชีวิตรอดแน่นอนฮะโคตร เกมนี้ก็ follow the rain นะฮะ ไปอุ้ยมาอีกแล้ว โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว no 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 เอาอีกแล้วเหรอวะ ไปทางไหนอะทางนู้น Follow the red ไปครับ ผมนี่ผาดโผนเลยเดี๋ยว ผมนี่ผาดโผนเลยเดี๋ยวโอ้โหไหนวะ โคตรไกลอะโอ้วาระไม่ไปชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค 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 โอ้โห
Bird's bugging out.
ผมนี่ปีนป่ายมัน เลยเดี๋ยว
Looks like you're in the clear. Now get into those drains.
ชิบ เอีย ถึงยังไม่ <laughs> เลยครับแหมเกือบกดปล่อยแล้วเมื่อกี้ นะ มันยังบินอยู่ข้างบนอยู่เลยฮะ แหม ไปตามแมปก็พอฮะ ฮึบ อิช โอ้โห เสียวครับหวาดเสียวมากครับเกมนี้ <coughs> อิช ต่อไปให้กดปุ่มนี้เหรอแล้วก็อ๋อประตูตรงนู้นนะ ปี๊บ โอเคมันเปิดแล้ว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 ต้องรีบไปต้องรีบไป เย้ โดดขึ้นตรงนี้ไปฮะเย้ <coughs> อย่าเพิ่งปิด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 นะเว้ย โอเค ต่อไปขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปกดตรงนู้น โอเค ชุบ จังกับปลาครัว ชุบ เย่ กดตรงนี้ฮะปิ๊บ กดแล้วทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ ปิ๊บอีกรอบหนึ่ง ปิ๊บอีกสักรอบหนึ่ง ปิ๊บอีกรอบหนึ่ง <laughs> เฮ้ยไม่อะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ทำได้ไงวะกดกระโดดแล้วกดตัว Q อ๋อนี่ไงโอเคโอเค ชุบปึ๊บปึ๊บโอเค เข้าใจเข้าใจเปิดแล้ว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  เต็มเลยฮะ3ตัว
Got some drain plans. Should be an exit on the other side. Looks pretty high up.
ผมนี่สูงเลยฮะ <coughs> นี่ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมไปไหนอะตรงนู้นเหรอ โอเคไปสักไกลเลย ฮึบอ่ะ โอเคมีถังแดงให้ขึ้นปึ๊บ follow the race <coughs> follow the race นะฮะต่อไป โอ้ให้โดดไปตรงนี้ฮะถึงไหมวะ ถึงสิครับผม แหมเมื่อกี้นี่โดดไปเกงขาไปด้วยเลย เดี๋ยวชึบ
Hey, I'm getting something on the wires.
อะไรอะเฮ้
Shit. Looks like they anticipated you might duck in here and sent a sniper team ahead.
เฮ้ย <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ โดดเบี้ยวด้วยนะ ชิบ โอเค เฮ้ยเห็นแสง sniper ปะวะใช่จริงด้วยวะ ชิบหายละชิบหายแล้วเดี๋ยว ผมที่โดดเกาะเลย แล้วก็ โหยให้โดดเกาะตรงนั้นไปนะฮะ โอเคจัดไป เนี่ยอุ้ยอุ้ยมันยิงหนูอะ ชิบหายแล้วมันยิงหนู เดี๋ยวให้ไปทางไหนต่อวะตรงนู้นเหรอ ก็จัดการกับ snipe โอ้โห โอ้ย อึ๊บ เออ Holy shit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  ชิบ โอ้ยโดดแต่ละทีนี่เสียวมากให้ดูทางนี่ฮะ โคตรสูงให้เรา กระโดดไปตรง
Take those snipers out or keep out of their way.
นู้นนะ อึ๊บ
Just get your ass through there.
เดี๋ยว อุ้ยโอ้ยโอ้ย มัน stealth ไม่ได้อะครับ <coughs> กดตัว F นะครับทำการเล็งแล้วก็ ยิง เฟนนี่เป็นคนที่มือนิ่งมากนะเวลาเล็ง sniper นี่ไม่ต้องแบบกดกั้นหายใจเลยแบบว่า สามารถเล็งได้แม่นเองโดยไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ โอ้สบายติดตัวไปด้วยได้ไหมเนี่ยรู้ว่าอนาคตมันต้องใช้แน่นอน ชึบโอ้ย อึ๊บ เฮ้ย อย่า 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 โอ้ หน้าเกือบแหกครับเมื่อกี้ โอเค อึ๊บ ดูข้างล่างด้วย โอ้ยกี่โดดไปเสียวเท้าไปด้วยเดี๋ยวโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย มา โอ้สบายสบายครับแบบนี้ โอ้โหต้องโดดข้ามไปด้วยเหรอ เยี่ย เยี่ย โอ้ย เอาไปดูข้างหลังดิ ตกลงไปดิ ตายแน่นอนนะไม่รอด ไป ชุบ มากันแล้วว่ะ ชิบหายละมากันแล้ว
They're inside. Get out of there, Faith.
โอเคครับ กำลังหาทางออกอยู่แป๊บนึงนะฮะ ปี๊บ ไปแล้วโว้ย นี่คือ maintenance access เหรอ มันคืออะไรอะเครื่องจักร access เอ้ยไม่ขึ้นวะ นะเดี๋ยวนะ เอาใหม่ดีๆดีอึ๊บ yeah ขึ้นได้แล้ว โอ้ย ยอดเลย พูดเลย ไม่เคยเล่นเกมแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเดี๋ยวโอเค โหน้ำผ่านหน้า อุ้ย โอ้ยข้างล่างนี่ก็ที่ระบายน้ำนะเนี่ย น่าจะเป็นเขื่อนมั้งครับที่ผมน่าจะคิดนะถ้าไม่เขื่อนก็ เขาก็เป็นเขื่อนแหละฮะ <coughs> ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ Emergency Gate Release ยอดเลยครับ มาเปิดประตูได้ สบายหรือ
This is Hampton Town Access Point. Your exit
โอเค
Jackknife ain't far.
แจ็คไนท์เหรอต้องวิ่งไล่แจ็คไนท์ได้ปะเนี่ยล่ะ ล่วง อันนี้กูแค่เนี้ย ปึ๊บ yeah รถก็ ทีนี้เมื่อกี้ลงตอนนี้ต้องขึ้นแล้วฮะ รู้สึกจะมาโผล่อีกรูนึงหรือเปล่าถ้าผม จำไม่ผิดนะ แต่ความน่าจะเป็นไปได้แล้วอ่ะมันคงจะขึ้นมาอีกรูนึง <coughs> ตอนนี้เราก็ ไปตามทางที่มีให้ก่อนแล้วกันฮะ ตามมีตามเกิด รถเกาะ เกือบตายครับ ไปไหนต่อวะ อ๋อเนี่ย ฮึบ เฮ้ยเกาะ ใกล้ถึงแล้วครับ โอเค แล้วก็ปิดสวิตช์น้ำตรง วนตรงนี้นะฮะ เอียดเอียดเอียดเสียงเพราะมากเลยจ้ะ 1 2 3อุ้ย ผ่านมาได้ไง รอดมาได้ไง โอเคแล้วก็ขึ้น โอ้ยเสียวเท้ามากตอนโดดมาเนี่ย โอเค กด เกาะพอดีเป๊ะเลยครับ เฟดนี่เป็นคนที่แบบว่า สุดยอดมากครับแบบว่าเห็นอะไรนี่เกาะหมดทุกอย่าง มันต้องรอ โอเค โดดขึ้นต่อไปจะบู๊กับลูกซองใช่ไหม นั่นไงยืนอยู่นั่น 4 คนเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ยทั้ง4คน ชุบ เสร็จอัวเสร็จอัว เล็งดีครับเล็งดีปัง ไม่ตายไอ้บ้าลูกซองยิงไม่ตายอ่ะ นี่นะ นี่นะ โอ๊ยโอ๊ยกระสุนหมดชิบหายแล้ว ยิงสวนไปก่อน ชิบหายแล้วแม่งมากัน2คน อยู่ทางนี้ว่ะเดี๋ยวนะ นี่ไง ตายไหมวะ ตายนะ เฮ้ยไม่ตาย อุ้ย ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยบ้าเอ้ย ได้ยินเสียงรถตำรวจแล้วฮะ ดูนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน อึชอึช แม่รอดมาได้ไงวะ กดลิฟต์ ปิ้งโอ้โหแหม ลิฟต์นี่เปิดไวทันใจจริงๆฮะ
Look, Jackknife may know something about Pope's murder, so don't let him wind.
ถ้าเป็นลิฟต์ เมืองไทยนี่รอแล้วรอ อีก อ่ะเปิดแล้ว เปิดแล้วย่า ย่า โอเคเปิดแล้วฮะไป Hello Fate ไอ้บ้าเอ้ยมาแล้วไอ้แจ็คไนท์มึง จะไปไหน กลับมานี่นะเว้ย กลับมานี่อุ้ยโดดเลยด้วย ชิบหายแล้วจะไปไหนมึงกลับมานี่อุ้ยโดดไม่ขึ้น ช่วงนี้เฟดอ้วนขึ้นหรือเปล่า โดดไม่ขึ้นเลย อย่า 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 โอ้ย ผมนี่ตีลังกาตามเลย จะวิ่งหนีไปไหนวะ ขึ้นไปดีๆสิวะ โอ้มันไปนู่นแล้วฮะ วิ่งไวจังวะ เอ้า โอเค นู้นเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย อย่า วิ่งเข้านี่ฮะ มา เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ขึ้นลิฟต์ทีที่โคตรนาน นั่งเล่นเงาตัวเองเหรอ เปิดละ โอเค อ้าวขอโทษจากไหน หาทางอื่นไปฮะ
Can you find another way through to him?
นี่ไง กูเจอแล้วเว้ย <laughs> ไม่ต้องพูดนะฮะ รู้สึกว่ามันก็ไกลพอๆกันนะมันโดดเกาะเมื่อกี้ไม่ได้วะ ช่างฮะ ไป เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย โย่ โอเค วอลันขึ้นไปตรงนี้ฮะ ว่าป่านนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยแจ็คไนท์มันคงตื่นไปแล้วฮะ โอ้โห โดดมาถึงได้ไงวะ สุดยอดฮะไกลก็ไกลไกล โดดมาถึงได้ไงเนี่ย เจอแล้วครับแจ็คไนท์มา งั้น Mirror's Edge part นี้นะฮะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ part ที่4ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะสวัสดีครับ